สวัสดีครับผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัยครับนายชัยประจารทัศน์ ด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัยได้จัดตั้งธนาคารขยะ เพื่อขับเคลื่อนนโยบาย การจัดขยะมูลฝอยในชุมชน โดยสนับสนุนให้ประชาชน คัดแยกขยะที่ต้นทาง ภายใต้หลักการ สาม อาร์ ก็คือ Reduce คือการลดการใช้ใช้น้อยลง Reuse คือนำมาใช้ซ้ำหรือนำมาใช้ใหม่ สาม Recycle คือแปรรูปเพื่อนำมาใช้ใหม่ แล้วก็ได้รณรงค์สร้างจิตสำนึก ให้ เรียนรู้กับความรู้ความเข้าใจและใช้จิตสำนึกให้ประชาชน ในท้องถิ่นมีส่วนร่วม ในการลดปริมาณขยะมูลฝอย
ด้วยตำบลประโคนชัยมีเนื้อที่ ห้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสี่ หมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครัวเรือน ประชากรจำนวน หนึ่งหมื่นยี่สิบห้า คน ซึ่งปัจจุบันปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยในเขตพื้นที่ตำบลประโคนชัย มีปริมาณขยะมากถึง สิบ ตันต่อวัน ซึ่งมาจากการดำรงชีวิตของคนในชุมชน หากคิดเฉลี่ยเป็นรายบุคคลแล้ว จะก่อให้มีขยะตกค้างเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน และมีปริมาณขยะแฝงนอกพื้นที่ที่ประชาชนขาดจิตสำนึกในการทิ้งขยะไม่ถูกที่ ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม และมีผลเสียต่อสภาพความเป็นอยู่ในชุมชนมากมาย แม้ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย ได้ดำเนินการรณรงค์คัดแยกขยะที่ต้นทาง การใช้ประโยชน์จากขยะ ทำปุ๋ย เลี้ยงสัตว์ รีไซเคิล ทำให้ขยะปลายทางลดลงจำนวนหนึ่งแล้ว แต่องค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย ยังประสบปัญหาการจัดการขยะมูลฝอยปลายทาง นั่นก็คือขยะจรที่มาจากนอกพื้นที่ที่ไม่สามารถควบคุมได้ อีกทั้งยังประสบปัญหารถบรรทุกขยะที่มีอายุการใช้งานเกินกว่า สิบ ปี ซึ่งมีการซ่อมแซมบ่อยครั้ง ทำให้การจัดการปัญหาขยะในพื้นที่ขาดประสิทธิภาพ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัยไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะจัดการกับปัญหาขยะเหล่านี้ ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีหน้าที่และอำนาจดูแลการจัดทำบริการสาธารณะ และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น ตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน และขยะมูลฝอยเป็นปัญหาระดับโลกที่ต่างร่วมมือกันแก้ไขและพยายามขจัดปัญหา องค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย จึงพยายามที่จะแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในพื้นที่ อาทิ หนึ่ง ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีสมาชิกทั้งเจ็ดแห่ง เพื่อจัดทำบริการสาธารณะ ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมประเภทการจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอประโคนชัย และอำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ณ ทำเลเลี้ยงสัตว์ โคกกรวดสาธารณประโยชน์ ตำบลปังกู อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ สอง จัดโครงการอบรมกิจกรรม รณรงค์และประชาสัมพันธ์ต่างๆให้กับประชาชน โรงเรียนในเขตพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สาม ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับผู้นำชุมชนและโรงเรียนในเขตพื้นที่ ให้มีเจตจำนงร่วมกันในการพัฒนาตำบลประโคนชัย ปลูกฝังให้ประชาชนรักษาความสะอาดของบ้านเมือง และมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ และสร้างวินัยการรักษาความสะอาดให้กับเด็กและเยาวชน อีกทั้งยังนำปัญหาที่พบหารือผู้บริหารในระดับอำเภอ จังหวัด และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่อีกด้วย และกระทรวงมหาดไทยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รณรงค์สร้างการรับรู้ ความเข้าใจ และจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะมูลฝอย และคัดแยกขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิล เพื่อมีรายได้สู่ชุมชน และพัฒนาสู่การจัดตั้งธนาคารขยะ เพื่อเป็นสถานที่รวบรวม และรับซื้อขยะรีไซเคิลจากประชาชน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชน และนำรายได้ไปจัดสวัสดิการในรูปแบบต่างๆ และตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีหมู่บ้านขององค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย ที่สามารถบริหารจัดการขับเคลื่อนการดำเนินงานธนาคารขยะรีไซเคิล เป็นหมู่บ้านต้นแบบตามแนวทางของกระทรวงมหาดไทย นั่นก็คือธนาคารขยะรีไซเคิลบ้านสวายสอ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย มีขั้นตอนการจัดตั้งธนาคารขยะดังนี้ หนึ่ง การประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ จัดการประชุมและสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนขยะมูลฝอย เพื่อให้ประชาชน คณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เล็งเห็นความสำคัญกับการแก้ปัญหาขยะมูลฝอยร่วมกัน จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างท้องถิ่น ชุมชน และโรงเรียน ให้ตระหนักสร้างจิตสำนึก ให้เล็งเห็นความสำคัญการบริหารจัดการขยะจากต้นทางมากขึ้น เป็นการลดปริมาณขยะที่มีประสิทธิภาพ สามารถบริหารจัดการขยะมูลฝอยตามหลัก สาม อาร์ ได้แก่ การลดการใช้ การใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ สอง การจัดทำธรรมนูญตำบลในการคัดแยกขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย ประกาศเรื่องธรรมนูญการจัดการขยะมูลฝอยตำบลประโคนชัย เพื่อกำหนดเป็นแนวทางร่วมกันในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอย ภายใต้หลักการ สาม อาร์ คือ ลดการใช้ ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ ให้ประชาชนในท้องถิ่นมีส่วนร่วม ก่อเกิดข้อตกลงความร่วมมือในการลดปริมาณขยะมูลฝอย และคัดแยกขยะมูลฝอยตำบลประโคนชัย จึงกำหนดการบริหารจัดการขยะมูลฝอยร่วมกันว่า บ้านเมืองสะอาด ประชาชนสุขใจ ขจัดภัยสิ่งแวดล้อม สาม การบริหารจัดการธนาคารขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย ได้แต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ให้มีบทบาทในการสนับสนุนและขับเคลื่อนการดำเนินงานธนาคารขยะ ในระดับชุมชน หมู่บ้าน ให้แก่คณะกรรมการธนาคารขยะชุมชน หมู่บ้าน รายหมู่บ้าน เพื่อให้การดำเนินงานธนาคารขยะบรรลุเป้าหมาย เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีทิศทางที่สอดคล้องกับการดำเนินงานของท้องถิ่น และคณะกรรมการธนาคารขยะชุมชน หมู่บ้าน มีบทบาทในการขับเคลื่อนธนาคารขยะชุมชน หมู่บ้าน โดยการจัดตั้งคณะทำงาน ธนาคารขยะชุมชน หมู่บ้าน ที่มีการกำหนดหน้าที่รับผิดชอบที่ชัดเจนในการดำเนินงานตามภารกิจ ขั้นตอนการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิล มีขั้นตอนการดำเนินงาน ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การสร้างองค์ความรู้ มีแผนการอบรมสร้างองค์ความรู้แก่ประชาชน ชุมชน ประกอบด้วย การจัดการขยะ สาม อาร์ การคัดแยกขยะ สี่ ประเภท การนำขยะไปใช้ประโยชน์ สอง การสร้างการมีส่วนร่วม การคัดเลือกคณะกรรมการธนาคารขยะ คณะกรรมการธนาคารขยะ คัดเลือกจากตัวแทนประชาชนในหมู่บ้าน ที่มีจิตอาสาเพื่อทำงานส่วนรวม คณะกรรมการธนาคารขยะ มีประมาณ สิบถึงสิบห้า คนต่อกิจกรรม และการกำหนดระเบียบธนาคารขยะ แต่ละพื้นที่อาจแตกต่างกัน เน้นการสร้างวินัยคน เช่น ระยะเวลาในการฝากขยะ และความต่อเนื่องของการฝาก การขาดฝาก การกำหนดสิทธิ์และประโยชน์ของสมาชิก สาม การสร้างกระบวนการทำงาน เพื่อให้เกิดแนวทางการปฏิบัติงานธนาคารขยะหมู่บ้าน กำหนดแผนปฏิบัติงานธนาคารขยะให้คงที่ เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับสมาชิก ภายในหนึ่งเดือน ทำกิจกรรมธนาคารขยะหนึ่งวัน สถานที่ เช่น ศาลาประชาคมหมู่บ้าน ขยะที่นำมาฝากจะต้องดี และคัดแยกพร้อมส่งร้านรีไซเคิลภายในวันเดียว มีโกดังหรืออาคารเก็บขยะธนาคารขยะจริงๆ อยู่ที่ครัวเรือนของประชาชน มีเงินลงทุน เพราะมูลค่าอยู่ที่ขยะที่นำมาฝาก สี่ การสร้างเครือข่ายในรูปแบบของ คณะกรรมการ สมาชิก ภาคีสนับสนุน และ ห้า หลักการธนาคารขยะหมู่บ้าน เป็นกิจกรรมที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชน ครัวเรือนจะต้องมีการคัดแยกขยะที่ต้นทาง และจัดหาภาชนะเก็บรวบรวมขยะไว้ คณะกรรมการธนาคารขยะทำงานแบบจิตอาสา คณะกรรมการทำหน้าที่รับฝากขยะและสร้างขยะให้เกิดมูลค่า เพื่อนำเงินฝากเข้าบัญชีครัวเรือน คณะกรรมการรับซื้อขยะเป็นเงินสด เพราะธนาคารขยะส่งเสริมการฝากและการเก็บออมจากของเหลือใช้ การดำเนินการของธนาคารขยะบ้านสวายสอ ธนาคารขยะต้นแบบ ธนาคารขยะรีไซเคิลบ้านสวายสอ เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก มีประชากรจำนวน หกร้อยสอง คน มีครัวเรือนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน โดยการนำของนายสมเกียรติศรีเพชร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสอง บ้านสวายสอ ซึ่งเริ่มจากที่องค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย ได้พาไปศึกษาดูงานโครงการบริหารจัดการขยะต้นทาง ที่จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดหนองคาย จึงได้มีการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อหารือหาแนวทางร่วมกัน ในการขับเคลื่อนธนาคารขยะรีไซเคิล โดยมีการจัดทำระเบียบ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการขยะรีไซเคิลฝ่ายต่างๆ เช่น หนึ่ง คณะกรรมการฝ่ายการเงินและบัญชี สอง คณะกรรมการฝ่ายบันทึกข้อมูลสมาชิก มีหน้าที่ประสานงานกับสมาชิก จัดทำทะเบียนสมาชิก และ สาม คณะกรรมการฝ่ายจัดซื้อ ขาย และชั่งน้ำหนัก และถ้าสมาชิกช่วยกันคัดแยกขยะ จะได้รับค่าตอบแทนไม่เกิน สองร้อย บาทต่อครั้ง ไม่เกิน ห้า คนต่อครั้ง และถ้านำรถสมาชิกบรรทุกขยะไปขาย จะได้รับค่าตอบแทน สองร้อย บาท ในแต่ละเดือนจะมีการขายขยะ หนึ่ง ครั้ง และเมื่อสิ้นปีจะมีการแบ่งผลกำไรให้กับสมาชิกร้อยละ สอง บาท และเมื่อสมาชิกเสียชีวิต จะมีการมอบเงินช่วยเหลือค่าฌาปนกิจศพจำนวน สี่พันแปดร้อย บาท ซึ่งในปัจจุบันมีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบแปด ราย ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดให้มีธนาคารขยะ นอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะ และช่วยจัดการขยะอย่างถูกต้องแล้ว ธนาคารขยะยังเป็นโครงการที่ช่วยปลูกฝังนิสัยการออม ปลูกจิตสำนึกรักโลก ช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว และช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับของเหลือใช้ได้ด้วย ฉะนั้นจะต้องช่วยกันหยุดการทิ้งขยะรวมกันจนเกิดปัญหาตามมา และคัดแยกขยะนำไปขายให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไข ปัญหาอุปสรรค หนึ่ง ประชาชนในชุมชนยังขาดจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องการรักษาความสะอาด เช่น ไม่เห็นความสำคัญในการคัดแยกขยะก่อนที่จะนำไปทิ้งในที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดไว้ให้ หรือทิ้งนอกพื้นที่ และยังขาดความรู้ในการจัดการขยะมูลฝอยในครัวเรือน รวมทั้งขาดการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะ สอง ขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นไม่สามารถเก็บขนได้ในวันเดียวทั้งหมด ทำให้เกิดปัญหาขยะตกค้างตามแหล่งชุมชน ขยะมูลฝอยตกค้างเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียง สาม รถเก็บขนขยะมูลฝอยมีสภาพเสื่อมโทรม ชำรุดบ่อย ไม่สามารถเก็บขนขยะได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สี่ สถานที่กำจัดขยะมูลฝอยในพื้นที่ต้องบรรทุกไปกำจัดร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีอยู่อย่างจำกัด และการบริหารจัดการบ่อขยะยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร แนวทางการแก้ไข หนึ่ง รณรงค์สร้างการรับรู้ สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนรู้ข้อดี ข้อเสียในการทิ้งขยะ สอง มีการจัดการขยะมูลฝอย คือ เพิ่มรอบเก็บ เพื่อลดขยะตกค้างตามแหล่งชุมชน ไม่ก่อให้เกิดการเน่าเสีย ส่งกลิ่นรบกวนประชาชน สาม หาแนวทางร่วมกันกับทางจังหวัด เพื่อดำเนินการจัดการปัญหาที่ทิ้งขยะ บ่อกำจัดขยะ ให้เพียงพอและเกิดประสิทธิภาพกับประชาชน นอกจากนี้ยังได้รับการติดตามตรวจสอบ พร้อมหารือแนวทางแก้ไขปัญหา จากนายจักริดทองศรีและนายชัยชนกชิดชอบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย จากการดำเนินการด้านการบริหารจัดการขยะดังกล่าว องค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย มุ่งเน้นให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สู่เป้าหมาย ประโคนชัย เมืองน่าอยู่ ผู้คนมีสุข